เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
เอาไว้คนละข้างจะได้
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เอายับเปิดกล้องเหรอ
ลืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราครับเอก
อ่าน
Channel ครับ
โหนี่
ไม่ต้องตกใจ
เต็มโต๊ะครับ
เต็มโต๊ะก่อนอื่นขอบคุณเลย ANTA Thailand ขอบคุณครับ
โอเค ครับผม ขอบคุณครับ
ส่งรองเท้า KT6 เนี่ย
เรียกว่าเป็นรุ่นในฝัน
ผมเชื่อว่าน้องๆน่าจะพอรู้จักได้ยินชื่อเสียงมันมาแล้ว
ใช่แล้ว
เพราะรุ่นนี้แม่ง
คือเป็นรุ่น
คือนี่แม่งต้องยกกระดาษขึ้นมานี่ไม่ใช่อะไรนะ
คือข้อมูลแม่งแบบเรียกว่า นิวหมดเลยอ่ะ
คือผมบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆจริงๆเนี่ยไม่พูดถึงก็ไม่ได้
ครับ ไม่ได้
รุ่นนี้ใครไม่ได้ลองเสียใจไปทั้งชีวิต
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
ไม่ใช่อะไรเสียดาย
เสียดาย
รุ่นนี้คือมันเป็นการปฏิวัติ เป็นก้าวกระโดดอันยิ่งใหญ่แห่งมนุษยชาติ
ขนาดนั้น
เปล่าแค่ของ ANTA
นวัตกรรมใหม่เลย
นวัตกรรมใหม่เขาใส่สิ่งดีๆมาแบบไม่กักเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
ไม่อั้นเลยนะเฮีย
เริ่มเลยไหม
ด้วยราคาแค่เท่าไหร่วะ 4,590 บาท
4,000 กว่าบาท ถ้าจะไม่ถือเป็นราคาเปิดตัวของ KT ในรุ่นก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
คือ ถ้าเทียบก็เหมือนแบบรุ่นเกือบท็อปของพวก Adidas
ครับ
Nike อะไรพวกนี้รุ่นกลางแต่นี่คือท็อป
ครับ ครับ
ท็อปไม่พอมันใส่ของที่เข้ามายิ่งกว่านั้นอีก
ก็คือมีแต่ top top ทั้งนั้น
ที่บอกเมื่อกี้บอกว่าทำไมต้องมีกระดาษ
<laughs> จะบอกว่าคือปาดเหงื่อกันนี่ไม่ใช่อะไรนะคือข้อมูลทุกอย่างใหม่หมดอะพี่เอก
คือถ้าผมต้องพูดทั้งหมดโดยไม่ยกกระดาษอะ
เป็นไปไม่ได้
นึกถึงตอนสอบเอนทรานซ์เนี่ย 7K แม่งนั่งท่องจำมันเยอะจริง
โอ้โหรัวๆเยอะจริงๆครับ
มาเราไปดูกัน
จัดไป
นะครับ KT6 มีอะไรดีก่อนอื่นเลยให้ดูสี
อ่ะ
นะซึ่งจริงมีมากกว่านี้
ใช่แล้ว
นะแต่ผมมีปัญญาเอามาแค่นี้
<laughs> โอเคครับผม
นะสีที่มีขายมีสีมากกว่านี้อีก
เยอะมากเยอะมาก
นะแต่เอาให้ดูกันนี้อันนี้บรูซลี
ครับ
นะอันนี้ โฟลเดี๋ยว Mountain Flow สัก อย่างเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Mountain Flow โอเค ไล่ไป
แล้วก็สี Home ของ Golden State นะครับ
ครับ
Klay Thompson เป็นนักบาสไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหม
เอาขนาดนั้นเอาไม่ต้อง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 
เอาไม่ต้องนะโอเคครับ KT6 นะครับ
ครับ
ผมสรุปเรื่องของเทคโนโลยีให้ก่อนเลย
ได้
นะ 3D Flow
คือ
3D Flow เนี่ยคำว่า flow มันคืออากาศที่มันผ่านรองเท้าเนี่ย
ครับ
แล้วมันไหลลื่น
ก็คือระบายอากาศได้ดี
คุณนึกถึงการดีไซน์ของรถสปอร์ตนะ
ลู่ลม
แหวกด้วยความเร็ว
เขาเรียกลู่ลม
ลู่ลม
โอเค
3D Flow ความหมายคล้ายๆแบบนั้นเลย
อ่า
ใช่ป่าวะ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าลายมันเป็นแบบมีเส้นๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบให้ลมมัน
คราวนี้ไอ้ลู่ลมแค่นี้ธรรมดาเนี่ย
ครับ
แต่นี้มันลู่ลมแบบ360องศา
ก็คือทั้งตัวเลย
เข้าใจไหมเขาดีไซน์มาเนี่ย
ทั้งตัวเลย
ลมผ่านนี่แบบหมุนรอบ360องศา เพราะฉะนั้นแรงต้านมันจะน้อย
อ่า พูดง่ายๆเราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้แบบสบาย
หมุนตัว
ครับ
วิ่งไปข้างหน้า ตีลังกา แบบ
เดี๋ยวอันนี้บาสไม่ใช่ยิมนาสติกอันนี้บาสไม่ใช่ยิมนาสติก
360องศา เขาเรียก360ไงภาษาบาท
เอาเหรออ๋อขึ้นไป turn around อย่างนี้ปุ๊บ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 
ใช่ใช่
โอเคโอเคอ่ะหยวนหยวน
ได้หมดเพราะนั้นตัวนี้ดีไซน์มาเพื่อเน้นความเร็วเลย
ครับ ครับผม
นะครับ 3D Hug
3D hug
Hug แปลว่า
hug ที่แปลว่ากอดเหรอ
กอด กอด เขาเขียนไว้ว่าเพิ่มประสิทธิภาพโอบกระชับเอ็นร้อยหวายจนถึงส้นเท้าล็อกส้นเท้าอยู่ตำแหน่งเดิม
ครับ
ขึ้นรูป Heel Counter
ครับ
แบบ 3D Printing ป้องกันการพลิกโอเคสรุปให้ฟัง
ครับ ครับ
3D Hug กอดรอบทิศทาง
เนี่ยเหรอ
แปลเป็นไทย
กอดรอบทิศทาง
กอดรอบทิศทาง
โอบกระชับ
กอดหนึ่ง
กอดหนึ่งคือ
strap กอดหนึ่ง
strap อ๋อโอเค
กอดสอง
คือ
นี่
ก็คือมี
นุ่ม
ข้อที่ขึ้นมาแต่มันนุ่มจริงๆนุ่มมาก
แล้วมองในมีตุ่มเขียวๆเห็นป่ะ
ไอ้ตรงเหมือนล็อกตะตุ่ม
ล็อกอีก
ครับ
ล็อกตุ่มอีกนะ
อ่า
กอดสามนี่ไอ wave ข้างบนเนี่ยเห็นไหมลาย wave เนี่ย
กับด้านใน
สีเหลืองเห็นชัดกว่าป่ะลาย wave เห็นป่ะเป็นภูเขาขึ้นมาเนี่ย
อ่า โอเค
กันส้นเท้าพลิก
อ่า
เพราะฉะนั้น
อ่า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 
โอบอุ้มมั่นใจ กระชับทุกสัดส่วน
ครับ
ประมาณนั้นการโอบอุ้ม3ระดับ3เลเวลไปแล้ว
ครับ
ต่อมาคือ anti flash
คือ
anti flash เนี่ยคือระบบรองรับแรงกระแทกคือโฟมสีขาวตรงเนี้ย
ชิ้นเนี้ย
ชิ้นเนี้ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยเขาทำให้มันดีกว่ารุ่น4รุ่น5ที่ผ่านมา
อ่า ยังไง
ก็คือมีการตอบสนองที่ดีขึ้นเขาเคลมว่า
ครับ
25% จากเดิม
เหรอ
เพราะฉะนั้น นุ่มขึ้น
ครับ
เราเด้งมากกว่าเดิมคือเรียกว่าเป็นจุดดีที่สุดของระบบรองรับแทกในยุคนี้เลยของ ANTA
ครับ
นะครับตัวนี้ตอบสนองดีขึ้นอีกอันหนึ่ง ระดับทหารเนี่ย
จริงเหรอ
ระดับทหารวัสดุยางที่ใช้ในรองเท้าทหาร
อย่างนั้นเลย คือ
Smart SAM
มันคืออะไร
ไอเนี่ยไอเขียวๆข้างในรูปเกือกม้าตรงเนี้ย
เขียวอ่อน
เขาบอกว่าตัวเนี้ยจะรองรับแรงกระแทกได้แบบระดับโมเลกุล
ๆขนาดนั้นเลย
คือมันเวลาที่เราลงมากระแทกใช่ไหมตัวนี้มันจะแบบกระจายแรง
เฮียกำลังนึกถึงอยู่ว่าที่เฮียเพิ่งไปเล่นล่าสุดอะ
แล้วเป็นไง
ทำไมมันไม่เจ็บเข่า
เพราะว่าเฮียไม่ได้กระโดดไง
พอ กระโด
<laughs> กระโดด
ด คือกระโดดลงมาแล้วมันรู้สึกว่าเออว่ะไอตัวเนี้ยได้คำตอบ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเคลมว่าป้องกันแรงสะเทือนไม่ให้ไปถึงที่หัวเข่า
ได้คำตอบ ครับ
นั้นตัวนี้ก็จะกระจายแรงที่กระแทกมาได้ดีมาก Smart SAM
ชัดมาก ชัดมาก
ดูพื้นเนี่ยคือแบบอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี
ครับ
นอกจาก Smart SAM มีคาร์บอน
ไม่รู้มองเห็นไหมมันจะเป็นเหมือน
ไฟเบอร์
Kevlar ตรงเนี้ย
มันเป็นตัว X ไงไขว้อยู่
อ่า ครับ
ตัวเนี้ยไม่ได้ให้มาแบบชิ้นเล็กๆกลางๆนะบางรุ่นอ่ะให้มากลางๆเป็นแกนกระดูกสันหลังเล็กๆอันนี้ให้มาเป็นตัว
ชิ้นเดียว อ่า
X เกือบเต็มเลย
กระจายออกมาเกือบเต็ม
ตัวนี้ เพิ่มสมดุลให้กับตัวรองเท้า
ครับ
อันที่แฟลชนุ่ม
ครับ
มีตัวนี้รองเพราะนั้นไม่บิดไม่พลิก
ก็คือเป็นแกนนั่นแหละ
เพราะนั้นรุ่นนี้เพิ่มความปลอดภัย
ครับ
สร้างสมดุลนะครับสร้าง balance ที่ดี
ครับ
และป้องกันการบิดป้องกันการพลิกของข้อเท้า
ชัดเจนมาก
แล้ววัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คือแข็งแรงมาก
ครับ
นะสุดยอดแค่มีแผ่นนี้ก็เกินคุ้มราคาแล้ว
เกินคุ้มแล้ว
เพราะราคาตัวนี้มันแพง
แต่ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
มีอะไรต่อพี่
พื้นนอก บริเวณพื้นใสๆนะครับตรงนี้นะครับที่เห็น
ครับ
ลวดลายดีไซน์เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Mountain Wave
อ่า
Mountain Wave คือมันเหมือนแบบว่าเป็นรูปภูเขา
ภูเขาเป็นคลื่น
เป็นคลื่นตรงนี้ก็จะเห็นจะดีไซน์ว่าเป็นรูปภูเขาเป็นโค้งๆมนๆๆๆเนี่ยขึ้นมาจนนะครับเป็นภูเขา
อ่า ครับ คือถ้ายังดูไม่ชัดให้ดูด้านข้างตรงนี้จะเห็นชัด
เป็นรูปภูเขา
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันทำให้การยึดเกาะเนี่ย ดีมาก
ครับ
นะครับมันจะมีรายละเอียดจริงๆค่อนข้างเยอะเลยมีแบบสันเล็กสันใหญ่
ใช่ใช่ใช่
อะไรพวกเนี้ย คือตรงนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วทำให้มันเหมือนแบบ ลื่นไหลการเคลื่อนไหวมันยึดเกาะดีเคลื่อนไหวได้ดีทั้งหน้าหลังซ้ายขวาดีหมด
ใช่ ครับ ครับ
นะครับมาดูที่วัสดุที่ใช้
อืม
คือแต่ละสีจะบอกเลยว่าวัสดุที่เขาใช้มันแตกต่างกัน
เออเฮียได้ยินว่ามีหกเจ็ดสีก็คนละแบบกันหมดเลย
นะ ถูก
อ่า
จะมีชื่อเรียกสีด้วย
ครับ
นะครับอันเนี้ยสีดำเขาเรียกว่าสี High Mountain Water Flow
แปลว่า
ภูเขาสูงน้ำไหล <laughs> ประมาณนั้นแหละถ้าดูตรงการดีไซน์การเล่นสีตรงส้นเห็นไหม
<laughs> โอเค โอเค แปลโคตรตรงเลยครับ
สวยไงดู
เหมือนหินอ่อน
เป็นลายหินเป็นแบบหมอกที่ไหลลื่นลงไปบนภูเขาเพราะนี้สวยมากแล้วเขาทำเป็นเหมือนแบบมันๆคือมันจะเป็น
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ครับ
feeling ที่ดีแล้วมันโอบมาถึงข้างหน้า
คือพอพี่เอกพูดแบบนี้นะแล้วหมุนมาฝั่งนี้เห็นตรงนี้นะเฮียนึกถึงคุณหมิงอะ
คุณหมิงไง
ที่มันมีเขาเยอะๆอะเออประมาณนั้นแหละใช่
ยอดเขายอดเขา นะครับแล้ววัสดุที่เขาใช้นี่คือให้มาสุดเลย
ครับ
นะคุณภาพทั้งยางทั้งผ้านีโอพรีน
ครับ
ทั้งPU
ครับ
นะครับทั้ง strap การร้อยเชือกนะครับเชือกเป็นแบบแบนนะครับผ้าตะข่ายที่ลิ้นรองเท้า
ครับ ใช่ ร้อยง่าย ครับ
โลโก้ KT มีภาษาจีนด้วยไม่รู้แปลว่าอะไรน่าจะประมาณ mountain หรืออะไรสักอย่าง
ใช่ จะบอกว่าภาษาจีนถ้าไปดูเนี่ยมันเป็นฟอนต์แบบเหมือนแนวจินซีอ่ะ
เขาเรียกว่าจีนโบราณ
จีนโบราณน่ารักน่ารักเก๋มากเก๋มาก
นะครับเพราะนั้นคือดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับคราวนี้พูดถึง
ครับ
feeling ของการใส่จริง
อ่า
นะเราไปใส่มาแล้วนะครับ
ใช่
ต้องบอกเลยว่าวัสดุที่เทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันตอบสนองได้อย่างที่เขาเคลมจริงๆนะ
เหลือเชื่อนะ
anti-flat นุ่มเด้ง
ใช่
นะแล้วก็พื้น Mountain Wave เนี่ยยึดเกาะดี
อ่า
วิ่งดีแต่ที่ผมชอบจริงๆของรุ่นนี้คือ
อ่า คือ
ความ stable คือ balance
อ่าถูกต้อง
นะครับเวลาคุณกระชากแรงแรงซ้ายขวาหรือกระโดดลงมาเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
จะรู้สึกเลยว่ามันมีให้ balance ที่ดีมาก
อืมเอาอยู่
ด้วยไอ้แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์อะไรเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว
คือเป็นรองเท้าที่มีสมดุลดีมากๆนะแต่ข้อเสียมีข้อหนึ่ง
ครับ คือ
ด้วยความที่เขาใส่มาเยอะมากเลยใส่จัดเต็มแบบเรื่องของวัสดุทุกอย่างความสวยงามมันเลยมีน้ำหนักนิดนึง
ครับ ครับ หนักขึ้นมานิดหนึ่ง
หนักที่พื้นน่ะหนักหน่อยหน่อยนึงแต่หนักไปด้วย
ใช่ใช่
performance ที่ดีนะไม่ใช่หนักเฉยๆ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคือมันแลกมาแล้วแล้วแบบโอเค
ใช่
สีนี้
ครับอ่ะเปลี่ยน
ผมเข้าใจว่าไม่มีขาย เท่าที่ผมอ่านข้อมูลนะผมเข้าใจว่าไม่เข้าไทย
ครับ ครับ
ไม่มีขายเอามาอวด
เหรอ ไม่เข้าไทยแต่อยู่ที่มือเรา
ก็ต้องลุ้นดูว่ามันมีขายไหม
มาลุ้นกันว่ามาไหม
เนี่ย สวย
ครับ
นะครับวัสดุมันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เหมือนกันอันนี้จะมีความ
ครับ
clean กว่าแล้วก็เป็นสีธีมของ Golden State คือฟ้าเหลือง
ชัดเจน
นะครับ เทคโนโลยีทุกอย่างเหมือนกันหมดอันนี้พื้นไม่ได้เป็นพื้นใสอันนี้น่าจะเห็นพื้นได้ชัดเจนขึ้นในเรื่องของลวดลายนะครับ
ใช่แล้ว เออนี่ detail เห็นชัดมากเลย
โอเคอีกสีหนึ่งที่ขายแน่ๆคือ Dragon
สีนี้
Bruce Lee
ครับ
ชื่อสี Dragon เลย
ใช่ แล้ว
Bruce Lee นะครับเนี่ยนี่ เหลืองทั้งอัน
ครับ
นะครับ มี 3D Hug เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
Carbon Fiber เนี่ยเขียวๆถ้าเฮียสังเกต SAM เนี่ย
ยังอยู่
Smart SAM มีให้เห็นเขียวๆเขาใช้สีเขียวเป็นธีม
ยังอยู่ สีขาวก็ยังอยู่เห็นไหม
มีเขียวๆซ่อนอยู่ข้างในนะครับWater
มีเหมือนกันโอเค
can flow
ครับ
or crash be water my friend เป็นคำพูดของ Bruce Lee
ครับ
นะสรุปว่า 4,590 บาท
โคตรคุ้มอ่ะ
ได้ รองเท้าระดับ เทพ
แล้วเห็นบอกว่าไม่ใช่ได้แค่รองเท้านะพี่เอกถ้าซื้อกับซูเปอร์สปอร์ตใช่ไหม
ใช่ครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะสิ้นปีนี้นะเขามีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้
ครับ ครับ อ่า
นะ เป็น minifigure
ครับ
รูป Klay Thompson
เราไม่ได้มีแค่ character เดียว
อ้าวแต่คุ้มค่าจริงๆกับการใช้งานใครสนใจไปลองได้ที่
ครับ
Supersports
ใช่แล้ว
นะครับหรือแม้แต่ Dilok Store
จะหาได้
นะครับได้หมดนะครับ ANTA
หรือจะเป็น ANTA ประเทศไทยที่เป็นเพจ
ใช่
ก็เข้าไปสั่งซื้อได้
ที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ Supersports มีขายขอบคุณ
ครับผม ถูกต้อง
ANTA ประเทศไทยทีขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดไม่สุดไม่รู้ไปลองดูกัน
แต่เฮียตอบได้เลยว่าเฮียถูกใจ
เยอะอะเยอะ
ค่อนข้างถูกใจ
รองเท้ามันเยอะ
แล้วบังเอิญสีที่ส่งมาเป็นสีโดนใจเฮียด้วย
สีนี้ไม่มีขายเลย
สีนี้ไม่ขายแต่จะบอกว่าสีนี้ไม่มีขายใครดูถึงตรงนี้นะ แล้วเป็น member เอกอัน plus นะ
รอลุ้น
ไปรอลุ้นสีนี้นะ
พูดไปแค่นี้พอ
เราพูดแค่นี้พอ
พูดแค่นี้พอ
ถ้าใครดูจนจบถึงตรงนี้นะแล้วคุณเป็น
นะ
member เรานะ อาจเป็นของคุณ
เฮ้ยอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อุ้ย โอเคขอโทษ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 
สวัสดีครับไปแล้วครับ
บ๊ายบาย